เอาละค่ะมาติดตามเรื่องราวของการมอบของขวัญให้กับศิลปินที่รักนะคะ จองยงฮวาจาก CNBLUE ค่ะ ก็บอกว่าขอบคุณมากเลยสำหรับแฟนๆที่ห่วงใยเขาแต่ต่อจากนี้ไปเขาของดรับของขวัญนะคะ จองยงฮวานักร้องหนุ่มแห่งวง CNBLUE ค่ะได้ออกมาประกาศแล้วว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ตัวเขาจะไม่ขอรับของขวัญจากแฟนคลับต่อไปอีกแต่จะขอรับเพียงแค่ความรักและการสนับสนุนในผลงานเพลงแทน ส่วนตัวเขาก็จะขอตอบแทนแฟนๆทุกคนด้วยการมอบความรักกลับคืนไป และจะทำงานในวงการบันเทิงให้ดีที่สุด
จองยงฮวานะครับได้เผยผ่านทางอินสตาแกรมว่าเขาอยากให้แฟนๆนั้นซื้อของขวัญให้กับตัวเอง หรือว่าคนรอบข้างมากกว่าที่จะมาซื้อให้กับเขา ส่วนข้อความที่จองยงฮวาโพสต์เพื่อฝากไปถึงแฟนๆก็มีใจความโดยสรุปว่า สวัสดีครับ นี่ผมจองยงฮวาเอง ที่ผ่านมาผมได้รับของขวัญจากแฟนๆเป็นจำนวนมากในระหว่างการโปรโมท แต่ถึงอย่างไรก็ตามผมอยากได้รับของขวัญที่เป็นความรักที่แฟนๆมอบให้มากกว่าของขวัญที่หลายชิ้นที่จะมีราคาแพงมาก โดยหลังจากนี้ผมจะไม่รับของขวัญเหล่านั้นอีกต่อไปแล้ว ผมขอขอบคุณแฟนๆทุกคนอย่างมากที่ได้ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอด และขอให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรง
ส่วนสิ่งที่จองยงฮวาจะรับจากแฟนๆต่อไปก็คือจดหมายและการบริจาคเงินเพื่อการกุศลนะคะ แต่ในตอนนี้ก็มีของขวัญจำนวนมากเลยที่กำลังถูกส่งมาให้กับจองยงฮวา ก่อนที่ศิลปินหนุ่มชื่อดังจะประกาศไม่รับของขวัญค่ะ โดยจองยงฮวาจะรับของขวัญที่ส่งมาเหล่านั้นไปจนถึงวันที่ 19 ตุลาคมนี้เท่านั้น ส่วนของขวัญที่ส่งมาหลังจากนั้นก็จะถูกตีคืนไปยังที่อยู่ของผู้ที่ส่งของมาให้ทุกชิ้นเลย